มหากาพย์คนไทยโดนโกงบัตรคอนเสิร์ต Taylor Swift ค่ะเรื่องราวนี้ตอนนี้แดงแล้วแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่โซเชียลให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะหลังจากมีคนเออเป็น TikToker รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ร้องไห้เลยทีเดียวว่าตัวเองอยู่หน้าคอนเสิร์ต Taylor Swift แต่ไม่สามารถเข้าไปชมคอนเสิร์ตได้ทั้งๆที่มีบัตรแล้วก็มีการซื้อบัตรมาแล้ว ปรากฏว่าคุณขาเลขที่นั่งของเธอ มีคนได้เลขเดียวกันหลายคนมากนะคะแล้วก็มีคนเนี่ยสแกนเอาบัตรหมายเลขนี้เข้าไปดูแล้วซึ่งก็เป็นคนไทยเหมือนกันทางเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจนะคะขอเชิญคนที่เข้าไปแล้วออกมาด้วยและรวมถึงคนอื่นที่ได้หมายเลขบัตรเดียวกันไม่มีใครได้เข้าชมแม้แต่คนเดียวแต่ทางคนที่เป็นเจ้าของ account ที่มีการซื้อขายบัตรคอนเสิร์ตนี้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่โกงไม่หายแต่จ่ายแน่นอนค่ะ หลายคนที่ติดตามประเด็นนี้แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Taylor Swift นะคะก็จะทราบว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ได้รับสิทธิ์ในการจัดคอนเสิร์ตของ Taylor Swift นะคะเลยทำให้แฟนเพลงหลายคนที่พอมีกำลังซื้อกำลังจ่ายนะคะยอมที่จะจ่ายเงินซื้อบัตรแล้วก็บินไปชมที่ประเทศสิงคโปร์นะคะซึ่งคุณโจปลื้มก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็เป็นอินฟลูด้วยนะคะที่ตัดสินใจจ่ายเงินซื้อตั๋วนะคะแล้วก็บินไปดูที่สิงคโปร์กับ account หนึ่งใน Twitter นะคะซึ่ง account นี้มีเป็น account ที่เขาแบบจำหน่ายบัตรแบบ pre บัตรซื้อบัตรกดบัตรต่างๆนะคะซึ่งมีผู้ติดตามหลักหมื่นคนเลยค่ะแต่พอคุณโจปลื้มไปถึงหน้างานก็ต้องตกใจเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สแกนบัตรไม่ผ่านเนื่องจากมีคนเนี่ยเลขที่เดียวกับเธอตั๋วที่นั่งเดียวกับเธอมีการเข้าไปก่อนหน้านั้นแล้วสองใบนะคะซึ่งก็เป็นคนไทยเหมือนกันเธอก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยเป็นไปได้ไงเพราะเธอซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าคุณเชื่อไหมคะว่าหน้างานเนี่ยมีคนได้หมายเลขเดียวกันบัตรแบบเดียวกันแบบที่นั่งเดียวกันเนี่ยถึงยี่สิบคนนอกจากนี้ยังมีคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์อีกกว่าสองร้อยคนค่ะ โดยหน้างานก็โกลาหลเลยทีเดียวนะคะเจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจค่ะขอเชิญคนที่เข้าไปคนแรกนะคะที่เข้าไปนั่งในคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้วออกมาด้วยนะคะสรุปแล้วในวันนั้นก็ไม่มีใครที่ได้บัตรหมายเลขนั้นนะคะได้เข้าไปดูคอนเสิร์ตเลยแม้แต่คนเดียวเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเชิญออกมาหมดเพื่อความแฟร์ค่ะหลังจากคลิปของคุณโจปลื้มลงในโลกออนไลน์ไปหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีการขุดจากชาวเน็ตต่างๆออกมาว่าแบบเฮ้ยร้านนี้แบบโกงหรือไม่นะคะแล้วก็แบบลองสอบถามต่างๆว่าเฮ้ยมีใครได้บัตรหมายเลขเดียวกันไหมปรากฏว่ามีคนได้หมายเลขเดียวกันเยอะมากมีผู้เสียหายเป็นคนไทยและคนต่างชาติด้วยนะคะและนี่ก็คือโพสต์ของคนที่เข้าไปนั่งคนแรกแล้วก็โดนเชิญออกนะคะบอกว่าและนี่คือสิ่งที่เราไปเจอหน้างานเราเป็นคนแรกที่เข้าไปนั่งแล้วถูกเชิญออกนี่คือสิ่งที่ร้านทำเข็ดแล้วถ้ากดไม่ได้แนะนำอย่าซื้อกับร้านแบบนี้ประวัติร้านนี้ดีเห็นกฎเห็นกฎคอนอื่นๆด้วยนะคะเสียความรู้สึกสุดๆแล้วก็มีโพสต์ของคนต่างชาตินะคะบอกว่าร้านนี้โกหกเก่งมากฉันเจอที่นั่งซ้ำตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมกราแต่เธออธิบายมาว่าเป็นความผิดพลาดของเธอและเปลี่ยนที่นั่งให้ฉันฉันก็เชื่อเธอในตอนนั้นแต่ตอนนี้ฉันเจอที่นั่งเดียวซ้ำกันหลายคนมากๆฉันคิดว่าร้านจงใจหลอกลวงไม่ใช่เป็นเรื่องของความผิดพลาดเลยค่ะโดยหลังจากชาวเน็ตมีการชี้เป้าว่าเป็นร้านไหนที่มีการแบบกดบัตรคอนเสิร์ตนี้นะคะเออทางร้านก็ได้มีการออกมาชี้แจงตามนี้บอกว่าสวัสดีค่ะร้านจุดๆๆนะคะจากประเด็นที่เกิดขึ้นร้านไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดแต่ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อทำการแจ้งความชี้แจงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดและดำเนินการรับผิดชอบให้ถึงที่สุดค่ะ โดยจะรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่หนีและไม่หาย และทางด้านนางสาวจุดๆๆนะคะที่เป็นเจ้าของบัญชีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และทางร้านขอยืนยันว่านางสาวจุดๆๆไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพียงแต่เป็นเจ้าของบัญชีที่ใช้รับเงินของทางร้านเท่านั้น ไม่ใช่บัญชีม้าค่ะ โดยหลังจากทางร้านออกมาชี้แจงนะคะชาวเน็ตก็ได้มีการไปขุดประวัติต่างๆ เกิดขึ้นปรากฏว่าก็มีชื่อของบัญชีที่ทางร้านเนี่ยมีการแจ้งออกมา ปรากฏว่าอยู่ในประวัติของคนที่เคยมีแบบว่ามีการโกงต่างๆ เกิดขึ้นเขาไปมีเว็บไซต์ที่เขาไปเช็คได้นะคะปรากฏว่าก็มีชื่ออยู่ในเว็บนั้นๆด้วยนะคะ ก็หลายคนก็เลยมองว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นบัญชีม้าหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วเป็นบัญชีของเจ้าของเอ่อ account นั้นหรือไม่อันนี้ก็ยังเป็นข้อสงสัยที่ยังถกเถียงกันอยู่นะคะ แต่ใดๆตอนนี้ทางร้านก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าจะรับผิดชอบให้ถึงที่สุดก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทางร้านจะรับผิดชอบยังไงเขาก็มีการแจ้งกับผู้เสียหายแล้วว่าไม่หนีนะคะจ่ายแน่นอนชดใช้คืนอย่างถึงที่สุดแน่นอน ไม่หนีไม่หายก็เป็นคำยืนยันเป็นเรียกว่าเป็นคำมั่นสัญญาจากทางร้านก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่คือจริงๆแล้วร้านนี้ก็มีประวัติการซื้อขายบัตรคอนเสิร์ตกดบงกดบัตรก็มีผู้ติดตามจำนวนหนึ่งเลยนะคะ ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูกันติดตามกันต่อไปนะคะไงฝากกดติดตามตุ๊ดย่อยข่าวด้วยแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ